พี่น้อง สองดอกนี้ สวยๆๆค่ะ ว้าวปาดค่ะมาซาอู้ พี่น้องเอ้ยนะเกิดมันดงหญ้าข้างทางสิล่ะค่ะ อืมโอ้ยเมียนค่ะ เพิ่งเลือด ได้ฝนแล้วพี่น้องมาซาปีนี้ค่ะ สวัสดีค่ะสาวเดือน ชาแนล จ้าวันนี้สาวเดือนพาทุกคนขึ้นเขา โดยกระเช้าค่ะกระเช้า เนาะภาษาฝรั่งเศสค่ะเทลิคำบินเนาะค่ะเนาะ <laughs> วันนี้เป็นวันสุดท้ายค่ะพี่น้องค่ะเป็นวันสุดท้ายที่ เทลิคำบินเขาจะจะปิดการทำงานเนาะเบิดเบิดช่วง holiday วันหยุดแล้วค่ะ นักเรียนเปิดเทอมแล้วพี่น้องทุกคนเขาก็กลับบ้านกันเนาะค่ะเนาะ เอ่อมื้อนี้สาวเดือนสิพาไปเบิ่งเห็ดเห็ดเห็ดเอ่อเห็ดผึ้งหวานป่า ป่าทะเลกำบินค่ะพี่น้องค่ะที่วิวสวยๆมองเห็นภูเขาขาวๆนั่นแหละค่ะพี่น้อง <laughs> ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้สาวเดือนนี่นะจ๊ะเด้อให้ได้มีแห้งเฮ็ดคลิปเนาะพี่น้องเนาะไปสาวเดือนสิพาไปเบิ่งเห็ดดอกงามๆค่ะพี่น้อง <laughs> วิวด้านบนค่ะ วันนี้หมอกเยอะค่ะพี่น้องค่ะ มองไม่เห็นภูเขาสีขาวๆเลยค่ะพี่น้อง มงบลอง ออกอีหลีจ้ะพี่น้องเห็ดขนมค่ะ โอ้ย เหี่ยวตาย ออกตะโดนแล้วพี่น้อง อืม จะได้สองดอกแบบนี้เลย งามบ่พี่น้องเห็ดคันร่ม ลักษณะดอกสิเป็นได้ลายสิเด็กค่ะ ตำแจ่วแสบจะมี วงแหวนแบบนี้ค่ะ เห็ดล่ม เอาไปตำแจ่วแสบค่ะพี่น้องว้ายมีลูกพร้อมค่ะพี่น้องค่ะ คุณลูกกำลังขึ้น สาวเดือนจะเอาดอกนี้ เก็บค่ะ สาวเดือนสิตัดเอาเนาะ เพราะว่าเดี๋ยวดอกหน่อยมัน ดอกหน่อยมันเสียหาย จะเป็นกวาง ลักษณะดอกอู้แซ่บเลยค่ะตำแจ่ว หอมเลยดอกนึงพี่น้อง <laughs> สองดอกก็พอปนแล้วพี่น้องจ้า อืม ต้นซ้อน ต้นซ้อนมาพี่น้อง สองดอกก็พอสองดอกก็พอปนเนาะพี่น้องเนาะ เดินดีอีกค่ะสาวเดือนมาซ่า นึกว่ายังบ่ขึ้นไหมพี่น้องมันมีฝนเนาะ เห็ดร่มพี่น้อง นี่ค่ะเรามาขึ้นกลางแดนกลางแดดนี่ค่ะ <laughs> หมู่นี้เป็นโล่งเลยนะคะ สาวเดือนเห็นดูอยู่เด้อจ้ะ ทุกปี <laughs> แต่ว่า ปีนี้โหขึ้นแรงเอาค่ะนี่ค่ะ กินได้เด้ค่ะพี่น้องนี่ท่านนี่เฒ่าอยู่เอาแต่ดอกมันค่ะ นี่ค่ะ เกือบไปเอาแต่ดอกไปปิ้งไปย่างค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะ เห็ดกันห่ม กลางแดดอย่างนี้ค่ะ กลางแดดวิวสวยๆแล้วออกมาตากแดดชมวิวค่ะพี่น้องค่ะ ผึ้งเลือดดอกเคยเอาทุกปีทุกปีต้นปีว่าดอกหนึ่งค่ะ เดี๋ยวดอกหนึ่ง นี่ดอกหนึ่งค่ะพี่น้องเดี๋ยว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  โอ้ย ขึ้นมาสามือปีนี้มาสาค่ะ นี่ค่ะเห็ดแซ่บ ผึ้งเลือด เพราะว่าเป็นอย่างคือเลือดเพราะว่าข้างในก็ดอกแดง ขาก็แดง เสียบ นี่ค่ะ งัวออกป่าแล้วพี่น้อง เห็ดก็ขึ้นแล้วเนาะ อ่านี่ค่ะดอกน้อยๆกำลังขึ้น ถึกแทะก็เอาเด้อค่ะมันแซ่บเห็ดตัวนี้ นี่ฝรั่งบ่เก็บดอกค่ะ คนไทยอย่างสาวเดือนเก็บค่ะ งาม ผึ้งเลือดพี่น้องดอกอ่อนๆนี่ ตะหัก กำลังแซ่บอ่ะดอกนี้ เห็ดผึ้งเลือด ผึ้งเลือดพี่น้อง ถึกแทะหัว โอ้ย ขาแน่น ผึ้งเกาลัดพี่น้องล่ะ ดอกหนึ่งค่ะ สวย มันน้ำอัน ขอนไม้เขาเจ้าตัดมาจ้ะ สาวเดือนสิย่างเบิ่งหม้องเขาเจ้าตัดไม้พี่น้อง นี่ งามค่ะ ได้มาสองดอกบ่ได้ถ่ายค่ะ ปาดงามแต่พี่น้อง สวยเลือด เห็นบ่พี่น้องโอ้ตากแดด ผึ้งเลือด ดอกใหญ่เลยค่ะ เห็ดน้ำตาลน้อยบ้า ก้อนหินทับขึ้นมาเลย ดอกงามแต่พี่น้องเนาะ ป๊าด เก็บเห็ดข้างทาง แดดปานนี้ก็ออกที่พี่น้อง แต่ว่ามันเป็นถนนอันถนนกลางป่าเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะถนนกลางป่า ผึ้งขาแดงค่ะ ฝรั่งมาเก็บจนได้กลับบ้าน <laughs> เช้าฝนตกเด้พี่น้อง ได้เห็ดมาเนาะต้องไปป่าเทิงล่ะพี่น้องป่าลึกเนาะ ผึ้งเลือดค่ะ นี่ฝรั่งเขาบ่เอาค่ะโอ้ยแม่น เกาลัด สิย่างไปเบิ่งอัน ล่องรถไถอยู่พี่น้องนี่เกาลัดเกาลัดแซ่บ ผึ้งแม่มดน้อยพี่น้อง มาได้ยังสิล่ะค่ะพี่น้องเออ ฝรั่งเอาเบิดก่อนแล้วถ้าเบิ่งบ่ผิดอาจจะเป็นผึ้งเกาลัดค่ะ อีหลีค่ะงามๆเลยค่ะ ข้างทางคือเก่าค่ะ ถ้าเบิ่งบ่ผิดอีกเห็ดผึ้ง เห็ดผึ้งเลือดค่ะ น้อยๆ กำลังขึ้น แบบนี้ขึ้นเมื่อเช้าเลยค่ะ เนี่ยได้ฝนละขึ้นเลยค่ะ เกาลัดน้อยข้างทางกำลังขึ้นพี่น้อง เพิ่นมักหนาวค่ะ บรรยากาศเริ่มเย็นเนาะ นี่ค่ะดอกน้อยแล้ว สาวเดือนจะปล่อยไว้เนาะ ค่ะนี่ค่ะ จะเหลือบ่ล่ะฮะ ปล่อยนี่เนาะค่ะเนาะ ค่อยเอาหรอกค่ะ เกาลัดน้อย โอ้ยเริ่มออกหลายแล้วค่ะ ได้ฝนเนาะ โอ้ยแม่นค่ะ <laughs> เพิ่งเลือด ได้ฝนแล้วพี่น้องมาสาปีนี้ค่ะ ปกติสาวเดือนเก็บสองรอบเลยพี่น้องเอ้ยเฮ็ดแซ่บค่ะสาวเดือน เฮ็ดผึ้งเกาลัดอุ้ย ยังแข็งๆอยู่ <laughs> สาวเดือนมามันบ่ได้ย่างมา มาเบิ่งบ่เห็นเนาะป้า ขาแม่พี่น้อง พี่ขาดอกหนึ่ง สูงคือสิเฒ่า กระดูก หลวมแล้วค่ะ เป็นหลวมๆแล้วค่ะเดี๋ยวเด้อค่ะเด้อ ไม่ ยังดีๆอยู่ค่ะ เดี๋ยวค่อยสิไปลอกขาอันนั้นออก หางเผิงออกนะคะ นี่ค่ะ เกาลัดหยัก ซุ้มลูกค่ะ นี่ค่ะ ซุ้มลูก สองดอกเลยค่ะ ซุ้มลูกซุ้มลูกนี่ค่ะ กำลังแซ่บนี่ โอ้ย ข้อหักพี่น้อง ซุ้มลูกอันนี้พี่น้องแล้วล่ะตกออกเลย เป็นเกาลัดที่สวยจ้ะ นี่ ฝนตกใหม่ๆพี่น้องล่ะ ซุ่ม ผึ้งน้อยจ้ะ ดอกงามๆเลยพี่น้อง ว้าว ว้าวว้าวว้าวขายาวขัดเทิน มองหาน้ำทางนี่นะจ๊ะ เจออีกแล้ว ดอกงามคักค่ะ ข้างทาง ข้างทางจักรยาน ดอกงาม เกาลัดค่ะ เกาลัคพี่น้อง มาทางรถไถ ทางรถไถ ป้า สอนเลย ค่ะ ทางเขาเจ้าตัดใหม่ไหมจ้ะ เดี๋ยวสิย่างลงเบิ่งอยู่ค่ะ ผึ้งน้อยดอกสวยๆเลยจ้ะ นี่พี่น้อง สองดอกนี่ สวยสวยสวยค่ะ ว้าว ปาดขา ขาเราไหมพี่น้อง ต้นซ้อนเนาะ กกขาขาวยาวอาดลาดแต่จังสิ เอาเสื้อออก ตาเบิด <laughs> ดอกหนึ่ง เรียบเหยียบ ตาเบิดใช่พี่น้อง สามดอกเลย พี่น้อง เฮ็ดเต็มกระเป๋าแล้วนะ เฮ็ดผึ้งน้อยค่ะ ย่างมาเบิ่งทางรถไถไหมคะ ขายาวแท้ โอ้ ขายาวขัดลาดอยู่ ขึ้นอยู่ค่ะ ป๊าดเบิ่งดอกเห็ดข่อยพี่น้อง เบิ่งเบิ่ง ฝนสิมาแล้วพี่น้อง พุ่นพุ่นพุ่นสองดอก อ้ายขึ้นอยู่อุ้ยสามสี่ดอก ป๊าดพี่น้องละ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  เห็ดทางรถไถข่อยป๊าดดอกใหญ่พร้อมเด้อค่ะเด้อ นี่เบิ่งขาโลดพี่น้อง พุ่นเบิ่งเสื้อแล้วค่ะ ขาจุนปูนนี่ ปีข้าวเหนียวเสียบเห็ด ป๊าด นี่ดอกใหญ่พี่น้องเอ้ย ป๊าดเบิ่งขา ป๊าดพี่น้องเอ้ยนี่ล่ะค่ะป๊าดบ่ฟังเสียงเด็ดขาเนาะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ ป๊าดนี่นี่นี่ดอกน้อยๆตัวออก โอ้ยเป็นสีดำมาแนมบ่เห็นเด้พี่น้อง มันเสื้อเราพุ่น เสื้อมันอันนั้นอยู่เป็นเพียอยู่ มันมักเลยเนาะพี่น้องเนาะ พรวนดินจังซี้ แม่นั่นดอกหนึ่งพี่น้องเดี๋ยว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  สี่ดอกอยู่นี่แล้ว เห็นดอกหนึ่งดอกหนึ่ง โอ้ยต้องตาดีๆเด้อพี่น้องนี่นี่นี่ อุ้ย ติดไม้ติดไม้ อืมมันเสืออยู่ข้างล่างนี่แหละค่ะพี่น้องค่ะพ่อเขาไถขึ้นมาบัด สาบลาบตัวบัด ว้ายพี่น้องเอ้ย จุ่มนี่หาดอกเลยจ้ะ เนี่ยเห็ดแซ่บข่อยได้หนิพี่น้องนี่ หาดอกเลยล่ะ เห็ดแซ่บเห็ดนัว เป็นเลือดยักษ์ค่ะพี่น้อง เกิดข้างทางกูดู อุ๊ อุ๊อุ๊ นี่โอ้ยดอกหนึ่งพี่น้อง อ้าวอีหลีตัวละ เกิดอีหยังอยู่นี่ล่ะ เออ ปาด นี่ล่ะเห็ดแซ่บพี่น้อง มาซาอู้ พี่น้องเอ้ยนะ เกิดน้ำดงหญ้าข้างทางสิล่ะค่ะ นี่เห็ดแซ่บพี่น้อง เกาลัดเการัดโอ้ยหมดสิหมดแล้ว เกาลัดสวยสวยค่ะ ใกล้กัน นี่ งามแท้ มัก เกาลัดดอกงามๆพี่น้องค่ะ นี่ดอกหนึ่งค่ะ สองดอกสองดอก สองดอกเห็นเห็ดบ่พี่น้อง อยู่ในหลุม ดอกงามเลยค่ะ มันอยู่ในหลุมมันอยู่ในหลุม อ้ามันนี่อุดมสมบูรณ์ดี แดดส่อง แต่ไม่มีเห็ดเนาะ ป่างามงามเด้ แต่ว่ามีเห็ดเด้พี่น้อง โอ้ยอันนี้เป็นห้อย บอกกระต่ายกับ อืมสักอย่าง ห้อยสัตว์อยู่ อันนี้ตระกูล ตระกูลเห็ดเผิงเหมือนกันค่ะแต่ว่าอันนี้เป็นเห็ดผึ้งขาแดงเนาะค่ะพี่น้อง ตัดแล้วก็สีเหลืองสิค่ะ เหลืองก็จะดำ ตัดออกตัดออกชุบชุบ อืมนะพี่น้องนะ เห็ดแซ่บค่ะพี่น้องจะไม่หวานเท่าเห็ดผึ้งหวาน หวานคือกันค่ะหวานกรุบกรุบ แต่ว่าบ่หวาน บ่หวานหลายแม่จ้ะ อันนี้ตากก็หอมด้วยพี่น้อง ตากแล้วก็หอมคือเก่า เห็ดซุ่มนี้มันสิซูนและสิดำหมดเลยค่ะ ต้องซูนดำ อันใด บ่แมงหรือว่าดอกใหญ่เอาไปตากแดดแซ่บ ตัดแล้วสิใส่กระเป๋าค่ะ คนเห็นเนาะค่ะเนาะ เห็ดอยู่ในนี่สาวเดือนว่าจะได้สิบโลอยู่เดะ <laughs> มันแต่ดอกหนักๆยังไงแหม เห็ดฝนตก มีน้ำหนัก พี่น้องเอ้ยเต็มละ นี่ค่ะได้เลยค่ะเนี่ยไปตากแดดคือเก่า นี่ เต็มหอดนี่ ตะกร้าน้อยโพดเนาะ <laughs> แต่หัก ฝนตกเปิด โอ้ยละละละตาหักแท้ โอ้ยหิวข้าวให้ได้กินข้าว เช้าเดือนให้ได้กินข้าวอยู่เลยพี่น้อง บ่ายสาม ฝ่าวน้ำเห็ดนะ เห็ดกำลังหลายเนาะ รีบกับเห็ด เห็ดเต็มป่าอยู่ เอาเห็ดผึ้งหวานมาอยู่นี่ได้ไง สาวเดือน จากตะกาว้ายผึ้งหวานมาอยู่นี่ได้ไง <laughs> ใส่ผิดถุง สีดำเลยค่ะ เห็ดชุดนี้มันดำ สู้ละดำหมด เห็ดทะลุ อันนั้นไหมจ๊ะ ขาแดงข้างทาง เห็นบ่เห็นขออภัยด้วยพี่น้อง ฝ่าว ฝ่าวน้ำเห็ด เต็มแล้ว เต็มแล้วอะทำไงอะ มันไปเบิ่งป่าอีกข้างล่าง ย่างวนเทิงๆ เห็ดหลายหลายเทิงๆพี่น้อง โอ้ยเห็ดนี่แต่ดอกงามๆแต่ หัวมึนๆ เห็ดเกาลัดนะจ๊ะ กำลังงาม ได้ฝน โอ้ย เด็ดตัดปาดเบิ่งพี่น้องล่ะปานผึ้งหวานเลย ถ้าได้ใหญ่ใหญ่จริงค่ะเห็ดอันนี้ แซ่บเห็ดแซ่บสาวเดือนมัก โอ้ย โอ้ยเต็มแล้ว อันนี้เห็ดผึ้งเนยค่ะ ผึ้งเนยจะว่าแข็งสมบูรณ์แต่ว่าแซ่บเลยพี่น้อง กรุบกรุบแซ่บเลย ตอนนี้ ตาหักแท้ โอ้ยหัวหาย เห็ดข่อยหัวหัก ค่ะ ตัดไว้ป่านี่แหละ เป็นเชื้อต่อไป อันนี้เห็ดทหารเลยพี่น้อง มีเห็ดเผิ่งอีกชนิดนึง ได้ได้แบบนี้ ขาสีเหลืองๆคือเห็ดเผิ่งหวานเลย แต่ว่า ข้างในสีสีเหลือง หัวสีออกน้ำตาล ผึ้งทหารอหย่างนี้แหละ จะเห็นบ่เห็นขออภัยเด้อค่ะ เต็มแล้วเดี๋ยวสาวเดือนสิ หาถุงไม้ใส่ค่ะ หัวหัก ไปค่ะ